เอานะคะนักเรียนจากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารใช่ไหมลูกทีนี้ครูให้น้องแต่ละกลุ่มให้ระดมความคิดว่า เราจะทำโครงการสื่อการเรียนการสอนแบบสเต็มศึกษาไอศครีมสมูทตี้นมสดนะคะ อย่างเช่นกลุ่มที่หนึ่งของพี่พัฒพงศ์ทำเรื่องอะไรลูก
นมเปรี้ยวโอริโอ
นมเปรี้ยวโอริโอกลุ่มของจันทการทำอะไรลูก และกลุ่มของอายาดินล่ะลูก ค่ะเอากลุ่มของ อมราวดี โอสมูทตี้โอริโอกลุ่มของ ยานิสา
ไอศกรีมช็อกโกแลตสมูทตี้โอริโอค่ะ
ค่ะ แล้วกลุ่มของนิชา
นมตราหมีดีมอสค่ะ
นะคะจะเห็นว่าแต่ละกลุ่มนี้ความคิดไม่เหมือนกันนะคะแต่วันนี้เราใช้กระบวนการที่ไม่ยากเราเรียกว่าการทำไอศกรีมด้วยมือนะคะจากชั่วโมงที่แล้วน้องจะเห็นว่าตัวอะไรที่เป็นตัวช่วยทำให้ ตัวดูดความเย็นคืออะไรลูก ที่เราใส่ในน้ำแข็งคืออะไร เกลือวันนี้เราก็ใช้วิธีการแบบนั้นเหมือนกันน้องเคยเห็นใช่ไหมคะที่เขาทำขายไอศกรีมที่เขาเร่ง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 เคยเห็นไหมลูก เธอไปรอไม่กี่นาทีเธอก็ได้กินใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีการแบบนั้นเหมือนกันแต่วันนี้เราใช้หลักการวิทยาศาสตร์นิดนึงนะคะอุปกรณ์ที่ครูให้น้องมีบีกเกอร์หลายขนาดนะลูกบีกเกอร์แล้วก็มีแท่งแก้วคนสารและอุปกรณ์ที่น้องเอามานะคะน้องต้องตวงด้วยตามอัตราส่วนแต่ละกลุ่มคิดเอาไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ขอให้น้องลงมือทำได้เลยเอาแต่มีข้อคิดนิดนึงทำไมว่าครูให้ถุงมือน้องเพราะจะเห็นว่าพอเราผสมเกลือลงไปกับน้ำแข็งใช่ไหมคะมันจะต่ำกว่า0 องศาเพราะนั้นน้องต้องใช้ถุงมือในการเขย่าเขย่านะคะ พร้อมยังลูก ถ้าพร้อมแล้วน้องลงมือทำได้เลยนะคะ
เปรี้ยวโอริโอเสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ